สามคำนะคะทำภาษีให้เป็นเรื่องง่ายนะคะ ที่คุณต้องรู้ วันนี้ใครไม่รู้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าหลายคนจะต้องยื่นเสียภาษีครึ่งปี หลายคนต้องยื่นเสียภาษีเต็มปี มีอาชีพอะไรกันบ้างเอ่ย <laughs> อาชีพนะคะจะเป็นตัวบ่งบอกทำให้เราทำภาษีของร้านค้าเราให้เป็นเรื่องง่ายๆอ่ะวันนี้ฉบับยากเราไม่คุยนะคะ มาคุยกันฉบับง่ายๆนะคะใกล้จะถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมแล้ว ใครต้องยื่นเสียภาษีครึ่งปีบ้างยกมือขึ้น <laughs> ไม่ใช่ครูนะคะ เพราะว่าครูอ่ะเป็นอาชีพ coaching ใครมีอาชีพเหมือนครู life coach นะคะ หรือว่าโค้ชให้ความรู้นะคะ ต้องยื่นเสียภาษีครึ่งปีไหมนะคะ ใครเป็นอาชีพครูแบบครูริชี่นะคะ ต้องยื่นไหม <laughs> มีใครเป็นบ้างนะคะอ่ะวันนี้อาชีพเป็นตัวแปรสำคัญนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยกำหนดทิศทางว่ากิจการเราเนี่ยจะไปต่อเรื่องภาษีจะยากหรือง่าย จะไปจ้างสำนักงานบัญชีทำดีไหม หรือว่าเรานี่แหละจะทำเอง เข้ามาแล้วก็ทุกคนแชร์บอกต่อความรู้นะคะ เพราะว่าครูเชื่อว่าหลายคนน่ะนะคะ มีประเด็นเรื่องที่คาอกคาใจ <laughs> เรื่องของเงินฝากอยู่ในธนาคารมีไหมนะคะ มีใครมีประเด็นเรื่อง สี่ร้อย ครั้ง เงิน สอง ล้านวันนี้ยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะคะ เมื่อช่วงกลางวันสายๆครูริชี่ก็ไลฟ์นะคะ เอ่อ ไปทานข้าวข้างนอกก็เลยไลฟ์นะคะ แล้วเพราะว่ามีคำถามวิ่งเข้ามาหาครูเยอะนะคะสำหรับเงิน สี่ร้อย ครั้ง เงิน สอง ล้านนะคะ โดนธนาคารจัดส่งให้กับสรรพากร สรรพากรกำลังจะต้อนนะคะ พวกเรานะคะ ให้ยื่นแบบเสียภาษีให้มันถูกต้องนะคะ ใครเป็นมือใหม่ในการยื่นเสียภาษีบ้างนะคะคุณปาพยูนนะคะ <laughs> คุณริชี่มองเห็นชื่อพอดีนะคะ พี่พักพลบอกว่าเสียงดังฟังชัดนะคะอ่ะพี่พักพลนะคะ บอกเสียงดังฟังชัดทั้งใน TikTok แล้วก็ใน Facebook นะคะ ใครเป็นมือใหม่ยื่นเสียภาษียกมือขึ้นซิเป็นมือใหม่หรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะแบบผ่านพ้นการยื่นเสียภาษีแล้วนะคะ แล้วก็ห่างหายการยื่นเสียภาษีไปนาน แล้ววันนี้กลับมาตั้งลำเพื่อจะยื่นเสียภาษีใหม่ แต่ว่าลืมไปแล้วลืมว่ามันง่ายมันยากยังไงก็เลยเอาเงินไปจ้างสำนักงานบัญชีทำวันนี้ไม่แปลกที่หลายคนไม่มีเวลาที่จะทำลงรายรับรายจ่ายเพราะว่ามันยุ่งมากๆนะคะ แต่หลายคนโดนเบี้ยปรับเงินเพิ่มจากการที่ยุ่งนี่แหละ <laughs> นะคะ เนื่องจากสำนักงานบัญชีมาบอกว่ายื่นเสียภาษีไม่ทันทำงบไม่ทัน เอกสารที่เราส่งให้กับเขาไม่เรียบร้อย ใครเจอปัญหานี้บ้างนะคะวันนี้ใครเป็นเจ้าของกิจการปิดร้านหรือยัง <laughs> ปิดร้านหรือยัง ปิดร้านแล้วอ่ะมาฟังครูริชี่ไลฟ์นะคะ เพราะว่าวันนี้ถ้าหลายคน นะคะ ยังไม่ปิดร้าน ก็เดี๋ยวค่อยตามไปดูครูในใน TikTok อะบอกไว้ก่อนนะว่าการไลฟ์อะมันจะไม่ค่อยเก็บไว้ครูก็คือจะพยายามที่จะตัดต่อที่มันแบบสำคัญมาให้ แต่ถ้าเกิดใครจะตามมาฟังครูที่เพจครูริชี่จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มา อันเนี้ยมันจะเก็บไลฟ์สดครูได้หมดเลยนะคะ ทุกๆท่านที่แบบยุ่งมากๆนะคะ ก็ตามไปฟังไลฟ์ของครูในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ วันนี้ใครรีบนอนนะคะเดี๋ยวรีบส่งทุกคนเข้านอนไม่ไม่เกินสามทุ่มครึ่งสัญญา <laughs> นะคะ วันนี้สามคำ นะคะทำให้ภาษีร้านค้าเราเป็นเรื่องง่าย อย่าไปทำให้มันเป็นเรื่องยาก เวลาครูสอนลูกศิษย์นะคะครูจะไม่ให้ใครมาทำให้มันเป็นเรื่องยากๆหรอก สอนให้เขาทำให้มันง่ายๆ แล้วชีวิตเขามันก็จะได้ง่ายไง ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำนะคะ ภาษีของร้านค้าเราหรือว่าตัวเราเนี่ยแหละ ให้มันเป็นเรื่องง่ายๆหนึ่งทุกคนจะต้องรู้จักคำว่าอาชีพ เพราะว่าเวลาสรรพากรเรียกถาม เขาจะสัมภาษณ์เราว่าเรามีอาชีพอะไร นะคะ อาชีพเงินเดือน อาชีพรับจ้าง อาชีพได้รับกินดอกเบี้ย เออ อาชีพเทรดเดอร์ อาชีพมีบ้านให้เช่า อาชีพบัญชีทนายความ อาชีพ รับเหมาต่อเติมก่อสร้าง อาชีพขนส่ง อาชีพค้าขาย อาชีพเทา เออ อะไรที่เราพูดกับสรรพากร สรรพากรพยายามจัดแล้วก็ยัด ให้เราเป็นคนที่มีหน้าที่ในการเสียภาษีเกือบหมด หลายคนที่โดนสรรพากรเรียก ไม่ว่าวันนี้เรียกไปด้วยความที่เรามีพิรุธ หรือเราไปจดการค้า หรือเราโดนเรื่องของใบทวีห้าสิบอยู่ตอนนี้ หรือเราโดนเรื่องของโครงการคนละครึ่ง หรือเรามีเงินอยู่ในบัญชีเยอะๆ สี่ร้อยครั้งเงินสองล้าน สามพัน ครั้งไม่นับจำนวนเงินต่อแบงก์ต่อเลขที่บัญชี เราโดนธนาคาร เราโดนธนาคารจัดส่งข้อมูลให้สรรพากร สรรพากรเรียกเรา นะคะ เขาจะถามเราอยู่คำหนึ่ง อาชีพอะไร ทุกคนต้องตอบให้ได้นะ นะคะ อาชีพ ถ้าเราเลี่ยงนะคะ เลี่ยงการตอบของสรรพากรเราบอกเขาว่า นั่งอยู่เฉยๆ เงินก็โอนมา อาชีพอะไร เสน่หาใช่ไหมนะคะ เสน่หาที่ครูยกตัวอย่างไปให้หลายหลายคลิปแล้วก็คือว่าถ้าเราอยู่ประเทศไทยแล้วอยู่ๆเรามีแบบ เขาเรียกว่าอะไร something <laughs> เรามีเดทเรามีแบบสายฝอเออโอนตังมาให้เราหรือว่าสายไทยเนี่ยแหละโอนตังมาให้เราใช้ นะคะก็ต้องดูเกณฑ์ของเงินเป็นหลัก โอนมาแสนสองแสนไม่ค่อยโดนส่วนมากถ้าโอนมาเป็นสิบล้าน โดนแน่นอนถ้ายังไม่ได้ไปจดทะเบียนกับเขา อยู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งโอนตังมาให้เราสิบล้าน ถามว่าเราไม่รับดีกว่าเพราะกลัวภาษี อย่าทำอย่างนั้นรับเหมือนเดิม <laughs> นะคะแต่จ่ายภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ฟังดีๆนะคะเงินสิบล้านกับภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ แลกกันเป็นใครไม่เอาอ่ะ หลายคนเอาเงินสิบล้านแต่ยอมควักจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้สรรพากร ควักเลย พาตัวเองเนี่ยไปหาสรรพากรเลยว่าได้รับเงินเสน่หานะคะสิบล้านนั่นแหละนะคะจ่ายให้กับสรรพากร ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเกิดแสนสองแสนมันไม่ถึงอยู่แล้วนะคะครูคะถ้าเกิดแสนสองแสนตีความเป็นทุกเดือนทุกเดือนก็ก็พอพอมันจะถึงสิบล้านก็บอกหยุดก่อนปีนี้ปีหน้าว่ากันใหม่ <laughs> นะคะถึงแม้ว่าสมมติว่าโอนมาให้เราเดือนละแสนนะคะสิบสองเดือนก็โอ้โหเท่าไหร่อะนะคะล้านสองก็ยังไม่ถึงอีกเนาะ นะคะทุกคนต้องระวังต้องโอนมาให้เราเดือนละล้านนะคะสิบเดือนก็สิบล้านพอใกล้จะถึงสิบล้านปุ๊บหยุดก่อนไม่ต้องส่งมาแล้วปีหน้าค่อยส่งใหม่ <laughs> นะคะอะไรอย่างนี้นะคะอะไรอย่างนี้อันนี้คือเทคนิค แล้ววันนี้ถ้าเกิดไม่ใช่เสน่หาล่ะก็มีอาชีพนะคะครู หนูแบบทำมาค้ากินตัวเองหนูไม่ต้องรอใครมาส่งเงินให้หนู หนูทำเป็นของหนูเป็นประจำวันของหนูอยู่แล้วหนูเลี้ยงดูตัวเองค่ะครูเพราะว่าหนูเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งไม่ต้องรอให้ใครมาเลี้ยงอ้าว <laughs> แน่นอนผู้หญิงแข็งแกร่งอย่างเราก็ต้องยื่นเสียภาษีเงินได้มีทั้งแบบครึ่งปีแล้วก็แบบเต็มปีนะคะก็ต้องรู้ว่าเรามีอาชีพอะไรอาชีพค้าขายก็ต้องยื่นครึ่งปีอาชีพเทรดก็ต้องยื่นประจำปี นะคะอาชีพเงินเดือน อ่ะยื่นประจำปีนะคะมีอาชีพอะไรกันบ้างนะจ๊ะเทรดมาแล้ววันนี้วันนี้นะคะเทรดบอกว่ามีเทรดเทรด forex ค่ะครูนะคะคนอื่นราคามีอาชีพอะไรกันบ้างนะคะข้อสองคำนี้ก็สำคัญนะต้นทุนอ่ะ ต้นทุนก็ต้องใช้ให้มันเกิดประโยชน์ต้นทุนจริงต้นทุนเหมาก็ต้องรู้ซื้อของมาไม่รู้จักต้นทุนไม่ได้ทุกคนรู้แล้วล่ะว่าก็คือครูต้นทุนมันก็มีอะไรบ้างอ่ะก็มีค่าสินค้า เงินเดือนพนักงานค่าน้ำมันรถหลักๆถูกต้องไหมเออ หลักๆต้นทุนของเราอ่ะ ครูคะค่าเช่าตึกได้ป่ะได้ ค่าน้ำค่าไฟได้ไหมได้ เก็บมาเหอะเก็บมาเก็บบิลมาให้ได้ ลูกศิษย์ครูให้ไปเก็บที่ยังไม่ส่งการบ้านมาหาครูเลยไปเก็บถึงไหนนะคะ ก็คือลูกศิษย์ทำร้านเสริมสวยก็มีการเช่าร้านค้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ มีค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ มีการจ่ายลูกน้องด้วยนะคะ แล้วก็มีเอ่อค่าเช่าตึกเอออะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีต้นทุนค่าไดร์เป่าผมค่าน้ำยาสระผมอะไรพวกนี้นะคะ เนี่ยเป็นต้นทุนของร้านค้า เก็บมาให้หมดแล้วมาดูซิว่าเปอร์เซ็นต์มากหรือน้อย ถ้าเปอร์เซ็นต์ได้มากกว่าที่สรรพากรให้ยื่นด้วยสิ่งที่มากกว่า ถ้ามันน้อยก็ยื่นด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สรรพากรให้เลยนะคะ คิดง่ายๆ ข้อสาม คำสุดท้ายที่ครูจะให้ ลดหย่อน วันนี้ครูให้คำว่าลดหย่อนบิดาหรือลดหย่อนมารดาใช้เกณฑ์เดียวกัน ลดหย่อนบิดาดังต่อไปนี้นะคะทุกคน ถ้ามีพ่อต้องอายุหกสิบ เวลายื่นเสียภาษีเขาทำกันอย่างใช้บัตรประชาชนเลขบัตรประชาชนพ่อนะคะ และปีพศเกิดพ่อค่ะ เอามาคำนวณ เดี๋ยวเครื่องจะคำนวณให้ว่าให้ไปต่อหรือให้หยุดแค่นั้น เพราะว่าถ้าเขาคำนวณพศเกิดแล้ว คำนวณปุ๊บ ต่ำกว่าหกสิบเขาไม่ให้ยื่นเสียภาษีนะคะ ส่วนการที่เราบอกว่าแต่ว่าพ่อมีรายได้ แอบยื่นได้ไหมคะครู ไม่ได้ อย่าทำเลยไอ้ที่มันแบบส่อแววอะเพราะว่าพอทำปุ๊บ เราจะมีชนักติดหลัง เพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปอะมันผิดร้ายแรงขนาดไหน สรรพากรจะตรวจเราเจอไหม ถ้าเรารู้ว่าคุณพ่อเรามีรายได้ต่อปีเนี่ยเกิน สามหมื่น ตัดพ่อทิ้งเลยจบปัญหานะคะ เนี่ยแหละที่ครูอยากจะให้ไว้ แล้วก็ค่อยดูเรื่องของพี่น้องนะคะ ก็แบ่งกันว่าใครจะเอาพ่อเอาแม่เออบิดามารดาของคู่สมรสเอามาใช้เกณฑ์เดียวกับพ่อแม่ตัวเองนะคะอ้าววันนี้ครูให้ประมาณนี้อ่ะใครอยากมาปรึกษาครูนะคะ เดือนนี้รับปรึกษาอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่ราคานะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท สามารถผ่อนได้สามเดือน ก็คือเดือนละ หกพันหกร้อยหกสิบหก บาท ก็สามารถที่จะปรึกษาครูริชี่ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูจะพายื่นเสียภาษี แต่ต้องคุยกันก่อนว่าเรื่องราวสตอรี่เป็นมายังไงนะคะ ทำอาชีพอะไรบ้างนะคะ และอยากให้ครูช่วยเหลือตรงไหนนะคะ เพราะว่าหลายคนมีปัญหาต่างกัน ครูรับ coaching นะคะ ทางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็สอนออนไลน์ให้ให้น้องๆตามเข้าไปเรียนออนไลน์ทบทวนได้ตลอดชีวิตนะคะ ใครอยากมาปรึกษาครูริชี่ที่กรุงเทพมาเลยค่ะ ครูอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็เดี๋ยวนัดเจอกันนะคะ ใครไม่สะดวกนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ตอนนี้เป็นเรื่องของโรคไอ้นี่ไปแล้วใช่ไหมคะ อะไรอะ อะไรนะน่ะโรคที่มันพัฒนาไปแล้วอ่ะนะคะก็ต้องระวังนะคะสำหรับข่าวที่ออกวันสองวันเนาะนะคะต้องระวังโรคโรคนี้ดีๆนะคะอ่ะฝีดาษใช่ไหมคะฝีดาษลิงนะคะต้องระวังนะคะใครที่สะดวกให้ครูโทรหาก็บอกเบอร์มาเลยเดี๋ยวครูโทรหานะคะใครอยากได้ละเอียดโปรโมชั่นจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะก็เดี๋ยวมันก็จะไปตามไปสู่ระบบเพจนะคะอืมฝีดาษลิงค่ะใช่ค่ะนะคะแล้วก็ใครนะคะเอ่ออยากที่จะทักครูเป็นแบบขอแบบสัมภาษณ์ครูเล็กๆน้อยๆครูจะตอบให้ไหมตอบให้ทุกท่านนะคะอยาก add ไลน์ ไอ ดี ก็ add ไว้นะคะ N O K R U S นะคะ add ไปได้เลยนะจ๊ะอาครูริชชี่ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามครูนะจ๊ะไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า